สวัสดีนะครับสมาชิกทุกท่านเลยนะครับช่องฮานอยรวยด้วยกันนะครับพบกันวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับจะเข้าเดือนใหม่แล้วนะครับ อีกสองวันหวยใหญ่ออกแล้วนะครับรัฐบาลนะครับรัฐบาลก็ให้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในชุมชนก็มีหลักร้อยนะครับกดดูที่ชุมชนก็ได้นะครับ โอเคเรามาสรุปวันนี้เลยนะครับอ่า ที่ชัดๆเลยก็ เห็นไหมครับมาแล้วนะครับเสาร์ที่จันทร์อังคารนะครับ ก็ที่บอกนะครับแล้วก็ ถ้าเบิ้ลจะมาก็บอกว่าแปดแปดจะมาก่อนก็มาตรงๆเลยนะครับแปดแปดนะครับ สมาชิกเก่าที่ย้อนไปฟัง จะจำได้นะครับ <coughs> เอาไปฟังถ้าตัวแรกที่จะมา เบิ้ลก็จะเป็นแปดแปดต่อที่หกหกสี่สี่นะครับ นะครับอันนี้ก็ห้าห้าก็ เป็นเลขคี่ก็สลับมานะครับทีนี้ตามต่อนะครับหกหกสี่สี่นะครับ จันทร์อังคารอีกสองวันนะครับสายรูดเบิ้ลนะครับใครที่ชอบเบิ้ลตามนะครับมาจริงนะครับวันนี้ก็มาเห็นแล้วนะครับ วันค่าไปหนึ่งวันเองนะครับแต่ก็บอกเป็นช่วงอยู่แล้วนะครับ เสาร์ที่จันทร์อังคารสี่วันนี้นะครับ โอเคก็สองเก้าก็ให้ไปอยู่นะครับเป็นเลขเก่านะครับ สี่เจ็ดก็อยู่ในหนึ่ง หนึ่งเจ็ดนะครับสี่หนึ่งเจ็ดนะครับมา หนึ่งสองสามอ่ารูดเบิ้ลเข้าสองตัวนะครับสองเก้าเจาะ นะครับโอเคประมาณ สี่ตัวนะครับแล้วก็ล่างเหมือนเดิมนะครับ สามห้าเจ็ดเก้านะครับ ครบ สี่หน่อยนะครับ ครบสี่หน่อยนะครับโอเคถูกครบสี่หน่อยนะครับสามห้าเจ็ดเก้านะครับ ตามต่อนะครับสายรูดล่างนะครับสามห้าเจ็ดเก้านะครับ ถ้าใครว่าเยอะก็ไม่ต้องตามนะครับแค่นั้นเองง่ายๆนะครับ สี่นอยนะครับสี่นอยจะให้เลขเดียวไม่ได้หรอกครับสี่นอยมีทั้งหมดกี่เลขครับ บนสี่เลขล่างสี่มันแปดเลขนะครับจะให้เลขตัวเดียวจะเล่นยังไงล่ะครับ นะครับโอเคนะครับ จำต่อตามเจาะ ในวันที่ยี่สิบเก้าต่อนะครับ อ่านะครับ ก็คงเป็นสูตรนี้นะครับรูด เบิ้ลนะครับ โอเครูดเบิ้ล แล้วก็ศูนย์อย่างที่บอกนะครับเมื่อวานมาถึงสามตัวก็บอกแล้วนะครับอาจจะไม่มานะครับบอกไปแล้วนะครับ ฉะนั้นวันนี้อ่าวันที่ยี่สิบเก้านะอันนี้พูดถึงวันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับ รูดเบิ้ลนะครับเด่นสุดนะครับ ตามต่อนะครับจากสูตรแปด หกสี่นะครับแปดไปแล้วนะครับเบิ้ลไม่ค่อยมาซ้ำนะครับ แต่ก็รูดรูดกันไว้นะครับ สองตัวนี้เป็นเด่นนะครับหกหกสี่สี่หก ก็น่าจะมา สองตัวนี้นะครับบอกไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะเจาะมากเกินไปใช่ครับ โอเคนะครับ ห้าห้าก็คืออะไรครับสูตรนี้นะครับ อ่าครับก็ตามต่อนะครับที่วงนะครับ ง่ายๆก็หลุดไปแล้วก็มาเจาะเพิ่มนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเอาแต่เฉพาะจุดเจาะก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นะครับสามตัวนี้ แต่ควรจะรูดไว้นะครับ รูดนะครับ ควรจะรูดเอาไว้นะครับ โอเคนะครับ ใช้ทุนไม่เยอะเบิ้ลนะครับ ตามเลยครับ ก็เหลือแค่สองวันก็หมดแล้วนะครับ ถัดไปศูนย์นะครับ อ่า ศูนย์ศูนย์ ถ้ายังไม่ชัวร์ก็จะรอก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าจะตามก็นี่ฮะ สามตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ตามเป็นเจาะก่อนก็ได้นะครับ รอให้มาก่อนก็ได้นะครับ ถ้าศูนย์มาแล้วก็จะเหมือนเดิมครับ มาหนึ่งตัวมาสองตัวมาเป็นอาทิตย์นะครับ แล้วค่อยจะหยุดนะครับ เมื่อไหร่ที่เห็นศูนย์สามตัวมาก็หยุดนะครับ ในวันเดียวกันอย่างเมื่อวานนะครับ ก็แนะนำไปแล้วนะครับว่าให้หยุด โอเค ถัดมานะครับ ก็จะเป็นสามเก้านะครับ อ่า สามเก้า เดี๋ยวกลับไปเลยนะครับ <coughs> ของเก้าสามมาสองตัวแล้ว คิดว่าน่าจะ เอ่อ ไม่ตัดดีกว่านะครับ เพราะว่าเหมือน เหมือนสี่แปดนะครับ มาสามวันติดนะ โอเค ก็จะมาสูตรนี้นะครับ ระวังเก้าแปดนะครับ เก้าแปดไม่ได้มาสัก อ่า หนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ ระวังนะ ระวัง เก้าสามก็ห้าเก้าแปดนะครับ โอเค ถัดมาสี่เจ็ดนะครับ บัญชีสิทธิ์มันก็คือเท่ากับหนึ่งเจ็ดนี่แหละครับ อ่า ก็ตามหนึ่งเจ็ดต่อนะครับ แต่เจ็ดสี่อย่าทิ้งนะครับ โอเค สองตัวนี้นะครับ มาสี่สามก็เป็นจะเป็นก็ที่บอกเห็นไหมครับ สี่สาม สี่สาม สี่ห้า สี่แปดนะครับ จำได้ไหมครับ เลขสี่แปดที่มาบ่อยๆนะครับ ชุดนี้นะครับ ที่บอกแล้วนะครับ ว่าถ้าเกิดนั้นก็จะมาสี่สามครับ เป็นเลขที่มาบ่อยนะครับ แล้วก็มาจริงๆนะครับ นะครับ เรียกว่าชุดตามเลขนะครับ สี่แปด เดี๋ยวพี่น้องมันก็คือคานตามกันมานะครับ โอเค ก็ตามต่อนะครับ สี่สาม สี่ห้า สี่แปด ตามต่อนะครับ ชุดนี้ ตามชุดเดียวนะครับ ก็เลือกเป็นหนึ่งชุดนะครับ ใครชอบชุดไหนก็เลือกไปเลยนะครับ แต่ถ้าจะให้เน้นชุดเดียวก็คือเบิ้ลนะครับ ก็บอกอยู่แล้วนะครับ เน้นอยู่แล้วนะครับ เสาร์ที่จันทร์อังคารเน้นเบิ้ลอย่างเดียวครับ ง่ายสุดแล้วนะครับ แล้วก็ให้อยู่ แล้วก็ให้เจาะตรงๆครับ ไม่ได้เยอะอะไรเลยครับ แค่นี้สามตัวนะครับ แล้วก็เข้าจริงๆก็คือแปดแปดเข้าไปแล้วนะครับ ยังไงก็กำไรครับนะครับ ไม่ได้เยอะแยะอะไรเลยนะครับ เก้าสอง ลองดูเก้าสี่นะครับ ใครชอบเก้าสองก็จะตามอะไรนะครับ ไม่ตามก็ไม่ต้องนะครับ ก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับหมดน่าจะหมดแล้วแหละก็สาม เก้า แปดไปแล้วนะครับ อันนี้ไปยังครับจำไม่ได้ละเขียนไปเขียนมา เจ็ดห้าเจ็ดสามเจ็ดแปดอ่าเน้นเจ็ดสามนะครับมาบ่อย ก็เหมือนสี่แปดอยู่ในชุดสี่แปดก็สี่สามจะมาบ่อยประมาณนั้นแหละ นะครับแต่เจ็ดห้าอย่าทิ้งนะครับ ช่วงนี้ก็เห็นอยู่นะครับ เลขเก่ามาทุกวันนะครับ สองเก้าก็คือเลขเก่านะครับ วันที่ยี่สิบแปดนะครับเลขเก่าวันที่ยี่สิบเจ็ดตรงๆนะครับเพื่อนี้อย่าทิ้งเลขเก่านะครับอย่าทิ้งอย่าทิ้ง โอเคใครจะตามชุดนี้ก็ต้องตามเจ็ดห้าด้วยนะครับเก็บไว้ด้วย แล้วก็ไปเน้นเจ็ดสามเอานะครับโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ เอาล่างล่างเหมือนเดิมครับอ่าสายรูดเขาก็มีอยู่นะครับ ก็ล่างก็เป็นเลขคี่นะครับจบคำนี้นะครับ ก็สามห้าเจ็ดเก้าเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งก็ระวังด้วยนะครับวันนี้ไม่มีหนึ่งนะครับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ล่างนะครับเน้นหนึ่งนะครับไอ้เจ้าตัวเดียวก็ไปเลยครับล่างรูดแค่หนึ่งนะครับสี่น้อย นะครับโอเคนั่นหนึ่งน่าจะมานะครับแล้วก็สามมงกุฎครับศูนย์ หนึ่งสองอ่านะครับ พรุ่งนี้น่าจะให้เห็นแล้วล่ะนะครับเพราะวันนี้มีน้อยมากเลยสามตัวนี้นะครับ ใครใครชอบสามมงกุฎนี้ชอบรูดศูนย์รูดหนึ่งรูดสองก็ตามนะครับพรุ่งนี้นะครับ แต่ง่ายสุดก็คือ รูดเบิ้ลครับลงทุนน้อยสุดเลยนะครับไม่ต้องกลับอะไรเลยแล้วก็มีตัวเจาะให้อยู่แล้วนะครับลองอยู่นะครับ ลองแคปดูไปแล้วนะครับ โอเคนะครับสามวิธีนี้ก็ได้นะครับ ตัวเจาะของเบิ้ลน่าจะมาประมาณนี้ก่อนนะแต่ยังไงก็ต้องรูดไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณสมาชิกนะครับที่ติดตาม ช่องฮานอยรวยด้วยกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ